ว่าดีๆนะ
350 ลังใช่ไหมเจ๊
ทุกๆศิลปิน ซาบซึ้งใจ กับประวัติเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงาน บอสโจยมนินทร์ ทุกๆศิลปินครับคืนนี้ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรี ขอบคุณครับ
มาจับเสียกันจับสิบ่ลงกัน
หมอมึงเลิกเคี้ยวนะหมอ
ไม่เดี๋ยวเขาจะกลับกับเพื่อน
เวลาปากก็ปากเวลามีเคสอะไรผมชอบสั่ง หมอแท้ๆเลย แดกเหล้ายังกระเททิ้ง ก็ ลูกค้าเราเนี่ย รถชน มาดูแลเคสเอง
กลับบ้านดีๆนะคะ สนุกไหม สนุกมาก สนุกมากเลย เป่าที่28ด้วยนะปฐมมาลง นี่ค่ะ สนุกไหมคะ เป่าที่28ด้วยนะปฐมมาลงบิวจริยาก็มา กลับบ้านดีๆนะคะ บ๊ายบาย
ไม่เจอจะต้องนานมาก ลูกนี่เขาก็ไม่เจอนานแล้วนะ5 ปีแล้วไม่เจอ
อะไรกันอ่ะ
แล้วอุ้งอิงยังไหวเนาะ
โอ้ย
บ๊ายบาย วันที่28เอาปฐมมาลงนะมีบิวด้วย ค่ะ
ร้านแตกไหมเจ๊
โอ้ยบ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะ
350ลังใช่ไหมเจ๊
เกือบ300
เจ๊
ถึงไหม
เกือบ 300เกือบ300
เมื่อไหร่
วาย
จะ entertain นัดสุรศักดิ์มา
ไปนะ
นัดสุรศักดิ์
นัด วาย
อืม
มึงมาคนเดียวกูมา
เมื่อไหร่จะ entertain
แต่ว่า สุดยอดมากเลยนะ
สนุกใช่ไหม
มวน
มีอีกนะวันที่1พฤศจิ
หวายผมมาอีกแล้ว
โอ้ยเดือนหน้า
วันที่ 2กับวันที่20เนี่ยปีนึง
เดือนหน้าอยู่ไส
อย่ามาว่าข่อยเด้ข่อยบ่มากเด้ แต่ก็สนุกนะ
เดือนหน้าอยู่ไส
สนุก
มึงเงินข่อยมาเด้อสิบอกให้
โอ้มีอีกวันที่1หมุน1พฤศจิหนึ่งเสร็จแล้วไปโดนเลยเด้ถูนท่านว่าหุ่นก็สิมาอีก
แมน
วันที่1สุดท้ายที่กทมแล้วก็ไปอีสานยาวเลย
อีนี่มันไปมาแล้ว
แล้ว
ใช่
มันไปซีสะเกตเองนี่อันนี้
แล้ว วันที่ 13
ศรีสะเกษ
ที่ 13 ที่ไหน
ซีสะเกตเอง
ฮะ
ที่13ที่ไหน
13ไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วอยู่ไปต่าง
อันนี้
ไปอีสาน
ก้นซีสะเกตได้นี่
โอ้ยปัญหาตามวันที่1มานำเด้อ
1 พฤศจิกา
ป๋าช่วยใช่ป๋าช่วยจัดการันตี
โอ้ยมาตั้งวันที่2วันที่20นี่พวกอื่นบ่มาเด้อสิบอกให้
บอกว่า entertain สุรศักดิ์มาด้วย
สนุกสนุกล่ะมาผิดหวังบอ
มวนบอก มวนดอก150เองไม่ถึง100
วันนั้น ดาวเพชรลีมาก็โอ
แต่
สุดยอด
สนุกใช่ไหม
ว่า มาเพื่อสนับสนุนพี่น้องคอย
อืมแมน
ผู้ผ่านเด้ผู้ผ่านเด้ดิ
โอ้ย
มึงอ้าว
หนุ่มสะกดได้ดิ
คนศรีสะเกษคือกันเด้อครับคนศรีสะเกษเด้อครับ
เอาไปจะบ่ดอก
มาแห้งเด้อค่ะคนสารคามยังสู้บ่ได้เด้อ
คนสารคามคือกันเนี่ยพอยังสั้น
คนสารคามยังสู้บ่ได้เด้อ
คนสารคามคือกัน
สนุกนะ
ศรีสะเกษมาแห้งเด้อค่ะจะไหนแม่แฮนนี่ก็ต้องสู้ให้สุดถึงสุดที่สุดเด้อ
อันนี้ต้องขนมโซยนี่ต้องขนมโซยนี่ แต่ว่าสนุกนะแต่ว่าเราไม่แบบ เราว่าอีสานที่เข้าใจนะไม่ได้อวยนะ บ่อวย
สนุกเห็นสภาพหนูแม่เต้นมาแบบโต
ฮอนยังคักเลยจะไปลงคลิปเลยเขาจะไล่ออกจากบริษัทได้สิบอกให้
จากจะเป็นไรแล้วลมได้
รักนะ ป๋าช่วยพามวนอยู่ใส่ป๋าช่วยกับพามวน
มวนอยู่แล้วการันตีอยู่แล้วคือนี่
วันที่1เดือนไหน
วันที่หนึ่งกับมันโลกนี่แหละจะเป็นโลกใส่ไม่คิวเดียว
ฉลาดเรื่องโง่
อ่ะสิ้นเดือนเนี่ยบอก
แม่นมันมีคิวเดียว
1พฤศจิกา
เออกับมาอยู่
แล้วก็ บ่มีอีกโดนเลยเด้
อุ้ยแต่ว่าได้วันศุกร์นี่
กับมาอยู่
สุดยอดมากได้วันศุกร์คือกล้าได้วันศุกร์วะ
เอากับป๋าช่วยจิ้มก่อน
ใครนี่ไปช่วยนะ <laughs> นี่
ป๋าช่วยตรงจิ้มก่อนอยู่แล้ว
โอ้แต่ว่าโอเคเด้ แต่ไม่อะไรมากมายเอาบัวเด้
มวน พี่โจแล้วการันตีเนี่ยเปิดฤดูกาลแล้วว่ามันต้องมวน
ไม่ใช่โจทย์ อันใน YouTube หนาบวมบวมไม่ตัวจริงหนาทั้งสองอย่างนี้น้อยหน่อย หน้ากูถ้าไปกับป๋าโจนี่กูใหญ่มากเลย
เจ้าเบอร์สังขารเจ้าของเน่คนเฮ้าน่ะนะเว้าอีหยังให้คิดเน่
ไม่ใช่
แม่นบ่เออ
พี่โจ แต่ใน YouTube หน้าเขาใหญ่นะแต่ตัวจริงเขา ผ่านมาแล้วอ่ะพี่โจขึ้นหน้าน้อยเท่สัตว์หน้ากูเต็มจอคัก บายซียูรัก
บ๊ายบายเจอกันนะค
บายบายบาย
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ะ โอ้ยขอรวยๆอย่าสิอยู่วงการนี้โดนๆเลยจัด
มาพี่
ขออนุญาต 2 ล้านแตก
ไปโดนๆ
บาย
แตกว่า
โอ้ยมือหนีบอ
บายบายบาย
มืออื่นไปให้กำลังใจมืออื่นเนี่ย
ไว้ไปไกลแล้วก็บังกูไปเด้อไก่ก็ได้
มื
ค่ารถไปกลับ500บ่ได้เด้อ
ออื่นรุ่นมากสาวหน่อยก็รุ่นมาก มืออื่นว่ามันต้องแม่น
แต่ว่า
มืออื่นลาดกระบังเลยมันต้องลานแตก
กระบังโอ้ไก่ก็ด้วย
บ๊ายบาย
หักเด้อแพงเด้อ
ขอบคุณค่ะ
นี่ยิ้มออกยิ้มออก
ยิ้มออก
น้อง
มุกค่ะ
ถือว่าพอใจไหม
พอใจ คนก็ได้ถ้าเทียบกับวันปกตินะคะเพราะว่ามันคือกลางเดือนแล้วก็สนามนี้ลงวันเว้นวัน ก็คือสาวน้อยก็ยังการันตีอยู่ยอดเบียร์ก็ถล่ม
ยอดเบียร์ถล่มด้วย
ใช่ คนอาจจะแบบไม่ได้แน่นเหมือนปกติแต่ว่ายอดเบียร์ก็ ต้องซื้อเพิ่ม
เพิ่มด้วยใช่ไหม
เที่ยวลงใช่เที่ยวลงหมดต้องซื้อเพิ่ม
ยอดเบียร์เพิ่มนะครับยอดบัตรก็
ใช่ถ้าคอนเสิร์ตสนุกคนก็กินเราก็ต้อง entertain ก็
ขาดร้านนิดหน่อยนะวันนี้
ใช่วันนี้ก็
ขาดร้านนิดหน่อยพี่น้องมื้ออื่นไป
ลาดกระบัง
ลาดกระบัง
ใช่
ตลาด
ลาดกระบังค่ะข้างปั๊มคาลเท็กซ์
ตรงนั้นคนเยอะ
ค่ะ
ตรงนี้เอาเบียร์ไปเยอะๆแล้วกัน
ใช่